สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ ในพื้นที่ของเจดีย์บิชดงนะฮะ นะครับถ้าเรียกผิดนี่ต้องขออภัยครับเจดีย์บิชดงครับก็ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของ จังหวัดนินห์บิญครับในประเทศ Vietnam นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นี่ก็เป็นคลิป พามาเที่ยวที่ ในจังหวัดนินห์บิญนะฮะหรือว่า พวกสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดนินห์บิญครับตรงนี้นี่ก็จะเป็น สถานที่แรกนะครับในนินห์บิญที่ผมจะพาทุกท่านมาชมกันนะฮะก็คือจุดของเจดีย์บิชดงนะฮะตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดทางเดินเพื่อเดินขึ้นไป ยังบริเวณจุดยอดด้านบนนะครับก็จุดตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะฮะใน พื้นที่ของจังหวัดนินห์บิญนะฮะแล้วก็จะถูกจัดอยู่ในโปรแกรมทัวร์ด้วยนะครับถ้าซื้อทัวร์มาเนี่ยก็จะได้มาเที่ยวที่ เจดีย์บิชดงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเจดีย์ในถ้ำนะที่ได้รับความนิยม อย่างมากในนินห์บิญนะฮะก็ประกอบด้วยเจดีย์ถ้ำอื่นๆมากมายนะฮะ ก่อตั้งครั้งแรกเนี่ยในปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด นะฮะ สมัยก่อนเนี่ยเป็นเพียงวัดเล็กๆที่อยู่บนยอดเขานะฮะต่อมาในปีพศสองพันสองร้อยสี่สิบแปดเนี่ยได้มีพระภิกษุตรีสองรูปนะครับซึ่งเป็นพี่น้องกันเนี่ย ได้เดินทาง เพื่อจะไปยังสถานที่ต่างๆครับเพื่อทำการเผยแพร่พุทธศาสนานะฮะแต่เมื่อมาเห็นพื้นที่ตรงนี้นะครับว่ามีภูมิประเทศที่สวยงามนะฮะแล้วก็มีพื้นที่ของเจดีย์อยู่แล้วเนี่ยทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะหยุดซ่อมแซมเจดีย์เก่าครับแล้วก็รวบรวมเงินบริจาคเพื่อสร้างเจดีย์สามองค์ครับก็คือฮาตรังแล้วก็เทืองนะฮะในการที่จะปฏิบัติธรรมในปีส่วนในปีพศ สองพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ย พระภิกษุตรีนะครับทั้งสองเนี่ยได้หล่อระฆังขนาดใหญ่แล้วก็ยังแขวนอยู่บริเวณภายในถ้ำนะฮะ นี่ก็จะเป็น ประวัติคร่าวๆแบบส่วนหนึ่งของพื้นที่ของเจดีย์บิชดงนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว ที่สำคัญครับของจังหวัดนินห์บิญนะฮะเอาครับเดี๋ยวผมจะ เดินเข้าไปบริเวณด้านภายในฮะแล้วก็ จะถ่ายคลิปบรรยากาศจากบริเวณด้านบนให้ทุกท่านได้รับชมกันฮะเอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปกันต่อครับตอนนี้นี่ผมก็เดินเข้ามาบริเวณด้านในของ ถ้ำบิชดงหรือว่าเจดีย์บิชดงที่จังหวัดนินห์บิญในประเทศ Vietnam ที่เรียบร้อยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณทางเดินนะฮะ ก็สถานที่แห่งนี้เนี่ยเข้าชมฟรีนะครับไม่เสียสตางค์นะแต่ถ้าเช่ามอเตอร์ไซค์หรือว่าเช่าจักรยานมาเนี่ยก็จะมีการ เก็บค่าธรรมเนียมในการค่าจอดหรือว่าค่า พวกที่ดูแลพวกจักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์นะฮะ แล้วก็มีให้บริการนั่งเรือด้วยนะ นั่งเรือนี่รู้สึกว่าจะเสียประมาณ หนึ่งแสนดง Vietnam หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ราวๆร้อยกว่าบาทนะฮะ ก็นี่ครับกำลังจะเดินเข้าไปยังจุดบริเวณด้านภายในของ เจดีย์บิชดงนะฮะ นะครับเข้ามาข้างในแล้วนะครับตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะมีเป็นคำเตือนด้วยนะ มีทั้งภาษา Vietnam แล้วก็ภาษาอังกฤษนะฮะ นี่ครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายนะเนี่ยก็เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่เกี่ยวกับทางพุทธศาสนานะครับเนี่ยครับกางเกงขาสั้นสายเดี่ยวนี่ไม่แนะนำนะฮะแล้วก็เสื้อกล้ามนะฮะก็ต้องใส่ชุดให้มันดูสุภาพแบบนี้นะฮะ เนี่ยคำเตือนต่างๆนะฮะก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นห้าข้อนะครับ ห้ามทิ้งขยะนะครับแต่งตัวให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ห้ามพวกเด็ดดอกไม้นะครับปีนป่ายกำแพงพวกนี้นะ นะครับบรรยากาศด้านภายในของ เจดีย์บิชดงนะฮะก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติแล้วก็คน Vietnam นี่มาเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะฮะ นี่ครับ บรรยากาศบริเวณด้านภายในของ เจดีย์บิชดงนะฮะ ก็ เราจะเห็นพวกบรรยากาศของภูมิทัศน์รอบๆนะ ก็จะล้อมรอบไปด้วย พวกภูเขานะครับเจดีย์แห่งนี้เนี่ยถูกตั้งชื่อว่าเจดีย์บิชดงนะฮะสร้างจากไม้เหล็ก หลังคามุงกระเบื้องนะครับไม่มีปมปลายโค้งมนนะครับ แล้วก็ มุมหลังคาล้วนน่ะมีปลายมีดโค้งรูปทรงหางนกฟีนิกซ์นะครับทำให้หลังคาโค้งและยืดหยุ่นเหมือนคลื่นน้ำนะครับ เจดีย์บิชดงเนี่ยสร้างขึ้นในลักษณะตัวอักษรสามอาคารนะฮะ แล้วก็ อาคารสามหลังที่แยกจากกันเนี่ยสามระดับตามแนวภูเขาครับโดยอิงตามตำแหน่งภูเขาจากต่ำไปสูงเป็นเจดีย์แยกสามองค์ได้แก่ล่างกลางและบนครับสิ่งพิเศษของเจดีย์คือภูเขาถ้ำและเจดีย์ประกอบกันซ่อนอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ครับทำให้เจดีย์เนี่ยมีความผสมผสานไปกับภูมิทัศน์ของธรรมชาตินะฮะ นะครับก็จะเป็น จุดของเจดีย์หลักๆนะ นี่ครับรู้สึกว่าจะมีอยู่ทั้งสิ้นสามเจดีย์นะนี่ครับตรงนี้ด้านที่หนึ่งตรงนี้ด้านที่สองแล้วก็ตรงนี้ด้านที่สามนะก็จะมีชื่อเรียก แตกต่างกันออกไปนะเจดีย์ก็ทั้งสามองค์เนี่ยก็จะคือเจดีย์ฮาเจดีย์ตรังแล้วก็เจดีย์เทืองนะฮะนี่ครับก็เป็นสถานที่ที่ภิกษุณีเนี่ยได้สร้างไว้เพื่อใช้ในการปฏิบัติธรรมนะฮะ แล้วก็จะมีจุดบริเวณทางขึ้น บริเวณบนบันไดด้วยนะ ผมถามเจ้าของที่พักมาเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นไปประมาณราวๆห้าร้อยขั้น นะ นี่มีกรุ๊ปทัวร์มาด้วยนะรู้สึกว่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์จีนนะฮะนะครับ ปัจจุบันนี้ทัวร์จีนนี่ก็นิยมมาเหมือนกันนะฮะ จีนกับ Vietnam นี่ก็อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของตัวเจดีย์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศบริเวณด้านภายในของ ตัวเจดีย์กันนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านภายใน นะครับ อ๋อ รู้สึกว่าจะมีเป็นพระด้วย นะฮะ เนี่ยครับด้านภายในของเจดีย์ นะครับเดี๋ยว ดูข้างนอกกันบ้างนะฮะเดี๋ยวไปดูตรงด้านฝั่งนู้นกันบ้าง เนี่ยครับทัวร์จีนนะฮะ นี่ธงสีเหลืองครับทัวร์จีนครับ
十一点四十五分，我们在停车那边来上车。
นี่ตรงด้านนี้นี่ก็ จะเป็นเกี่ยวกับกฎนะครับ นะเป็นภาพเกี่ยวกับ กฎ ว่าผลแห่งการกระทำต่างๆนะฮะเนี่ยมีแบบลักขโมยด้วยนะ นะครับพวกทำความชั่วทั้งหลายนะฮะเนี่ยผลจะเป็นอย่างไรนะฮะเนี่ยครับก็จะมีภาพประกอบบอกเล่าเรื่องราวนะฮะ นะครับมีภาพนี้ลงกระทะทองแดงด้วยนะ นะครับก็จะเป็นภาพประกอบต่างๆนะครับ ผลของการกระทำนะฮะกฎแห่งกรรมนี่ก็ ยังมีเสมอนะครับเป็นความเชื่อไม่ต่างกันนะไม่ว่าไทยหรือ Vietnam นะฮะ เอาครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบริเวณจุดตรงด้านหน้ากันต่อนะฮะ รู้สึกว่าตัวของเจดีย์เนี่ยที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี่ จะไม่ใช่จุดของที่เป็นเจดีย์ทั้งสามนะฮะก็รู้สึกว่าต้องเดินขึ้นไปบริเวณด้านบนนะเนี่ยเดินขึ้นไปตามบันไดตามขั้นแบบนี้นะ ก็มีไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยห้าร้อย ขั้นนะฮะ นี่ก็ จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม นะครับ นะครับด้านภายในนี่ก็จะมีเป็นพวกพระพุทธรูปนะฮะ นะครับตามความเชื่อของทาง Vietnam นะ Vietnam นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศครับที่ นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันนะฮะก็ไม่ต่างจากเมืองไทยนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่านิกายนี่เขาจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะฮะ นะครับตัวลักษณะของเจดีย์ ที่ อ๋อนี่มีเป็นไกด์ด้วยนะ มีไกด์สำหรับ นักท่องเที่ยวนะฮะนี่ครับบริเวณจุดของเจดีย์ ด้านหน้าแล้วก็ ด้านนี้นี่ก็จะมีจุดทางเดินขึ้นไปอีกนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเจดีย์ที่อยู่บริเวณ ภูเขานะฮะตั้งอยู่บนยอดเขานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ มีความน่าสนใจนะเวลาที่มาเที่ยวที่ Ninh Binh ในประเทศ Vietnam นะฮะ นะเดี๋ยวเดินขึ้นไปบริเวณจุดด้านนี้กันต่อนะครับ อ๋อนี่มีทั้งภาษา Vietnam แล้วก็ภาษาจีนนะฮะ รู้สึกว่าตรงข้างบนนี่จะเป็นชื่อเจดีย์เทืองนะฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวเดิน ตามมาดูบรรยากาศกันเรื่อยๆนะฮะ ผมก็จะพาดูบรรยากาศไว้เนี่ยครับเราจะเห็นเป็น ยอดเขานะฮะ เนี่ยครับถูกสร้างมานานหลายปีแล้วนะฮะสำหรับพื้นที่ของเจดีย์ นะครับ เจดีย์บนยอดเขานะครับ นะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบน ก็วันนี้นี่นักท่องเที่ยวนี่เยอะจริงๆนะฮะ ถือว่าถูก เป็นสถานที่ที่ถูกจัดไว้อยู่ใน
反正不够，台币拿出来。
โปรแกรมทัวร์นะฮะ เนี่ยครับก็จะมีที่มาเป็นแบบกลุ่มเป็นกลุ่มทัวร์นะฮะ หรือว่าที่จะมาเป็นแบบ มาจนแบบคู่รักนะฮะก็มีนะฮะ ส่วนใหญ่ที่เห็นแบบเป็นพวกจีนนี่ก็มาเป็นแบบกรุ๊ปทัวร์นะครับ
你这摆我咱愈年愈贵啊。
เนี่ยเดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปบริเวณจุดด้านบนอีกนะฮะ ตรงด้านนี้ก็จะมีเป็นบันไดด้วยนะ เดี๋ยวจะมีบันไดทางขึ้นเดินขึ้นไปนะครับ มีจุดเป็นทางเดินเนี่ยทางเดินเข้าไปเล็กๆตรงด้านนี้นะเพื่อจะไปชมบริเวณพื้นที่อีกจุดหนึ่งนะฮะ ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ เจดีย์แห่งหนึ่งนะครับตรงนี้นี่ก็ตั้งอยู่บนยอดเขาแล้ว แต่เดินขึ้นบันไดมาก็ไม่กี่ขั้นนะฮะ เนี่ยครับก็ จะมีอยู่ทั้งสิ้นสามเจดีย์นะเจดีย์ฮา เจดีย์ตรังแล้วก็เจดีย์เทืองนะฮะ นี่ครับตรงบรรยากาศบริเวณ จุด ของเจดีย์ที่อยู่จุดหนึ่งครับที่ตั้งอยู่บน ยอดเขานะฮะตรงนี้นี่จะไว้สำหรับ พวกการกุศลหรือว่าทำบุญนะฮะ นี่ครับ ก็สามารถถ่ายได้แค่นี้นะไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะครับเพราะเขาปิดเอาไว้นะครับ ด้านในก็จะมีเป็นพระพุทธรูปนะครับ เนี่ยครับก็ถือว่าบรรยากาศนี่ค่อนข้างจะ สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะฮะสำหรับพื้นที่ของ เจดีย์บิชดงนะฮะ นี่ตรงนี้นี่ก็จะมีเป็นจุดเอาไว้สำหรับ กราบบูชานะสำหรับพวกเราชาวพุทธนะฮะ นะครับบรรยากาศด้านภายในถ้ำนะ ผมไม่ได้เอาไฟฉายมานะฮะ แต่ก็พอมีแสงสว่างที่เล็ดลอดเข้ามานะครับ นะครับลักษณะนี้ก็จะเป็นหินที่ ค่อนข้างที่จะเป็น มีความ อ่าเขาเรียกว่าไม่ไม่ใช่หินงอกหินย้อยนะฮะ คือจะเป็นลักษณะด้านภายในถ้ำนะครับผมก็อธิบายนี่อาจจะไม่ถูกเท่าไหร่ นะครับ แต่ลักษณะของบรรยากาศภายในถ้ำเนี่ยเข้ามานี่ก็ค่อนข้างจะโปร่งอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ ไม่ร้อนนะครับสำหรับด้านในเนี่ยเป็นเรื่องปกติของถ้ำแล้ว เวลาที่เราเดินเข้ามาในถ้ำเนี่ยก็ จะมี บรรยากาศที่ค่อนข้างจะเย็นสบายนะฮะ ตรงนี้นี่ก็เขามีการเปิดไฟแสงแสงสว่างเอาไว้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยตามตำนานเนี่ยก็มีระฆังเอาไว้ครับเพราะว่า เป็นระฆังที่พระภิกษุณีทั้งสองรูปเนี่ย ได้สร้างเอาไว้นะ ก็ ยังถูกติดตั้งอยู่ในถ้ำแห่งนี้นะ นี่ครับบรรยากาศของด้านภายในถ้ำนะฮะ เห็นบรรยากาศนี้เนี่ยตอนนี้นี่เป็นช่วงเวลา สิบ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ นี่มีเป็น พระพุทธรูปนะ โอ้ มีอยู่ทั้งสิ้นสามรูปสามรูปมีธูปด้วยนะ นะครับเข้าไปข้างใน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของเจดีย์ นะครับออกมาด้านนอกแล้วนะฮะ ก็ ตรงนี้นี่ก็จะมองเห็นพวกบรรยากาศของพวกโขดหินนะครับแล้วก็ เป็นวิวของพวกต้นไม้นะฮะเนี่ยที่ขึ้นอยู่ตาม แนวโขดหินนะฮะก็บรรยากาศนี่ก็ดูมีความเป็นธรรมชาติพอสมควรนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายแล้วด้านล่างนี่มองเห็นเป็นแม่น้ำนะฮะ นี่ครับแล้วก็วิวด้านหลังก็เป็นวิวภูเขานะครับเพราะว่า Ninh Binh เนี่ยก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งจุดครับที่มีชื่อเสียงในเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะฮะ แล้วก็มี เป็นพวกสถานที่ที่เป็นมรดกโลกของทางยูเนสโกด้วยก็คือทางด้านของ จางอานนะครับ เอาครับเดี๋ยวเราเข้ามาชมบรรยากาศพื้นที่อื่นๆของเจดีย์บิดดองกันต่อครับ มาเดินอยู่บริเวณจุดชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ จุดตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะมีการเปิดเป็นเสียงคล้ายๆเสียงบทสวดนะ เนี่ยเสียงบทสวดมาจากวิทยุนะฮะ นี่ครับก็มีธูปนะครับกระถางธูปปักอยู่ สำหรับคนที่จะมาสักการะบูชา
每个人站在这边，每个人站在这个地方位置。
นะ นี่ครับเดี๋ยวดูบรรยากาศด้านภายในนะ นี่ครับมีระฆงระฆังนะครับกระถางธูปนะครับ แล้วก็ด้านในนี่รู้สึกจะเป็นน่าจะคล้ายๆกับพระพุทธรูปนะฮะ แต่พระพุทธรูปของไทยกับ Vietnam เนี่ยลักษณะจะ ดูแตกต่างกันนะฮะ อ๋อนอกจากมีกระถางธูปแล้วมีเงินด้วยนะ นี่ครับเงิน รู้สึกจะมีอยู่ สองพัน ดงนะฮะ นี่ครับบรรยากาศตาม พื้นที่แนวโขดหินนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่า จะไม่มีทางเดินแล้วนะฮะ นี่ครับก็จะเป็นพื้นที่ของโขดหิน ละ นะครับไม่มีทางบันไดเดินขึ้นไปแล้วนะครับ
一二三。
นี่ครับตรงด้านนี้นี่ก็เป็นทางตันครับไม่มีทาง บันไดเดินขึ้นไป นะฮะ ถูกรายรอบด้วยโขดหินทั้งหมดนะครับ เจดีย์บิชดงนะครับเจดีย์ที่มีความเก่าแก่ ทางประวัติศาสตร์ของทาง Vietnam
我们慢慢慢慢下去，然后去吃饭了。准备准备十二点了，十一点半了。
นะฮะ นะครับก็นักท่องเที่ยวก็เดินลงกันนะ ก็จุดตรงนี้นี่รู้สึกว่า ไม่มีบันไดเดินขึ้นไปแล้วนะครับเนี่ย
下去要小心啊。
นะครับก็จะมองเห็นจากแค่ตรงจุดนี้นะฮะ นะครับก็น่าจะเป็นบรรยากาศ บริเวณจุดด้านบนแล้วนะนะฮะ ผมก็อาจจะจบคลิปกันตรงบริเวณจุดนี้นะครับเพราะว่า มองไม่เห็นบริเวณจุดของบันไดด้านบนแล้วนะฮะนี่ก็ เป็นบรรยากาศพื้นที่ของเจดีย์บิชดงนะฮะที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของ จังหวัดนินห์บิญในประเทศ Vietnam นะครับเนี่ยมองเห็นพวกบรรดาภูเขาแล้วก็ แม่น้ำนะครับโขดหินต้นไม้บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากนะฮะสำหรับเจดีย์บิชดงเข้าชมฟรีนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้ การจะมาชมเนี่ยถ้าจะเป็นนักท่องเที่ยวแบบสายลุยนี่ก็ เช่ามอเตอร์ไซค์หรือว่าเช่าจักรยานมานะครับ ก็ตามพวกเกสต์เฮาส์หรือว่าโฮมสเตย์ที่เราพักเนี่ยเขาก็จะมีบริการให้เช่าพวก จักรยานแล้วก็มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับ เอาครับสำหรับคลิปเรื่องราวของเจดีย์บิชดงนะฮะที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนินห์บิญในประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ